ไอได้ ปอ
ไม่โทร
ไม้โท ได้
อืม
ปอไอไป ทอ
ทออียอ
อิว ทิวทิวมิ
เที่ยว ไม้เอกเที่ยว
เที่ยว
ทอองอทอง
ท่อง
ไม้เอก
ท่อง
อืม
ได้ไปเที่ยวท่อง
อย่าเที่ยวท่องอย่าชี้ท่องเที่ยว
ท่องเที่ยว
<laughs> เออ
เที่ยวท่อง
อืมอย่าเที่ยวท่อง
ได้ไปเที่ยวท่องท่องเที่ยว
<laughs>
อาบน้ำ คอเอาวอเขาเขาไม่โทเข้า
ขอเอาเขาไม่โทรเข้า
คอเอาเขาเขาไม่โทเข้า
อืม
นอ
ไม่ใช่นอฮอองอ
งอ ฮองอ
อืมห้อง
ไม้โทห้อง
ไม่โทรห้อง
อาบน้ำเข้าห้อง ตอเอียม เตียง ขออ งอของฮอไอไฮไม่โทให้
อืม
ดออีดี
อืม